สวัสดีครับ คลิปนี้ชวนเพื่อนๆมา ทำตัว USB Charger นะฮะ เป็นปลั๊กพ่วงนะครับ ที่มี USB Charger ด้วยนะครับ ก็ไว้สำหรับชาร์จพวกอุปกรณ์smartphone อะไรพวกนี้ครับ ก็มีอุปกรณ์นะฮะ ก็ตามที่เห็นนะครับ อันแรกก็คือบล็อกนะครับ อันนี้เป็นบล็อก square นะครับ แล้วก็หน้ากากนะครับ แล้วก็ถ้าใช้บล็อกแบบนี้ก็ควรจะมี ไม้หรือวัสดุที่สามารถรองรับบล็อกได้นะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะซื้อเป็นบล็อกสำเร็จรูปมาก็ได้นะครับ แล้วก็มา DIY มาแก้ไขเอานะครับ ก็และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่า USB Charger นะฮะ นี่ฮะ ขนาด 5 โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะบอกว่า เป็นไฟ 200 Input เป็น 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะฮะ แล้วก็ Output เป็น 5 โวลต์นะครับ 2.4 แอมป์นะครับ 2 สล็อตนะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อฟิลิปนะครับ ผมซื้อมานะครับ แล้วก็มี เป็นเต้าเสียบนะครับ แล้วก็มีสวิตช์นะครับ แล้วก็มีสาย สำหรับเป็นสายพ่วงนะครับ แล้วก็มีตัวเต้าเสียบอีกหนึ่งอันนะครับ สำหรับ เอาไปเสียบปลั๊กนะครับ หรือเพื่อนๆจะเอาไอ้ตัวนี้ไปติดเป็น กับผนังเลยก็ได้นะครับ ก็เป็นใช้วิธีแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นสายไฟสำหรับต่อภายในตัวสายนะครับ สายไฟนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทำไฟเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ บล็อกตัวนี้นะฮะ ไอ้ไม้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปขัดนิดนึงนะฮะ แต่งให้มันสวยนิดนึงนะครับ เพื่อความเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันต่อนะฮะ ผมเอาตัวนี้ไปแต่งก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ แต่งไม้ให้ได้ขนาดตาม บล็อกแล้วนะครับ ให้พอดีกับบล็อกนะครับ โอเค อันนี้ก็เสร็จเรื่องอุปกรณ์ไม้นะครับ อุปกรณ์รองนะฮะ ต่อไปเราก็มาดู ไอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น USB Charger นะครับ5 โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเรา มันจะมีข้างล่างเนี่ยฮะ มันจะมีสายต่อไฟนะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู มันจะมี N แล้วก็ L นะครับถ้าเราต่อไฟเข้าไปเนี่ยฮะ มันก็จะทำงานนะครับ มันทำงานแล้วก็มันจะผลิตไฟตลอดเวลานะครับทีนี้ กรณีเราเสียบสายชาร์จแล้วก็มีไฟวิ่งตลอดเวลาเนี่ยผมก็มีวิธีแก้คือบางทีเราอาจจะไม่ชาร์จนะครับเราก็ไม่ต้องการให้มันทำงานนะฮะ เราก็จำเป็นต้อง ใช้นี่ครับ สวิตช์ เพื่อเปิดปิดไฟนะฮะ ผมจะใช้สวิตช์คู่กับ ไอตัว USB Charger นี้เป็นของ คู่กันนะครับ นะฮะก็คือเวลาเราจะใช้สายชาร์จไอตัวชาร์จนี้เราก็จะเปิดสวิตช์ตัวนี้นะฮะให้มันทำงานนะฮะ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดแล้วเราก็ใช้เฉพาะ ปลั๊กพ่วงนะฮะ จะวางอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยว ผมจะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนี้เข้าบล็อกก่อนนะครับ แบบนี้ครับ นี่ มันก็จะได้อยู่รูปลักษณะนี้นะครับ หลังจากนี้เราก็ต่อเราจะเอาลงบล็อกแบบนี้นะฮะ ลงไหม ลงแบบนี้ เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็ปิดฝาฮะ เห็นไหมฮะมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผม ต่อไฟเข้าสาย ก่อนนะครับเข้าสายนี้ก่อนนะครับ ต่อให้เสร็จ นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมต่อไฟให้ดูนะครับ อันนี้เป็น ข้างล่างเนี่ยเป็นนิวตันนะฮะผมจะเสียบนิวตัน เข้าอันนี้นะฮะแล้วก็มาเสียบเข้านิวตันของ ตัว USB Charger นะครับ ดัดสายให้เข้านะ อันนี้จะเป็นแบบขันนะครับแบบใช้น็อตขันนะครับ โอเค ก็ ขันให้แน่นนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ นี่ฮะ เนี่ยก็ neutral ของ ตัว USB Charger ก็มาเข้า neutral ของปลั๊กนะครับ แล้วก็ตัว ลายนะครับ ลายเนี่ยก็เอาจาก ลายของสายปลั๊กนะครับเต้าเสียบนะฮะแบนสายมาเข้า ตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้นะเข้าสวิตช์นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็กดให้มันล็อกนะฮะแข็งนิดนึงนะฮะ นี่แล้วลองดึงดูนะฮะว่ามันหลุดไหมนะฮะ ถ้าดึงไม่หลุดก็โอเคนะครับแน่นละ เวลาเกิดถ้าผิดพลาดเอาออกก็ หา ไขควงมาแย่แล้วดึงสายงัดนะฮะแล้วก็สายขึ้นนะฮะ ทีนี้ จากนี้ก็เป็น เอาไปเข้า ลายตัวนี้นะฮะ จากนี้ออกมาเข้านี่นะฮะ แล้วก็ขันให้แน่น โอเค ขันให้แน่นนะฮะ นี่ครับ เป็นว่าครบวงจรนะครับก็คือ จากลายนะฮะมาผ่านสวิตช์นะครับ มาผ่านสวิตช์แล้วก็มาเข้าลายของตัว USB Charger นะแล้วก็ neutral ก็มาเข้าตรงเลยนะครับ เวลาใช้งานเราก็เปิดสูตรปิดตัวนี้นะฮะ โอเคทีนี้เราก็ ฝั่งนี้เราก็ไปต่อสาย เมนนะฮะอันนี้เป็นสายเมนที่เราไปเสียบปลั๊กกับไฟบ้านนะฮะหรือถ้าเอาไปติดกับผนังก็เป็นสายเมนที่มาจากเบเกอร์นะฮะมาเข้าตรงนี้นะฮะ เป็นสายไฟหลักนะครับเข้ามาตรงนี้นะฮะแล้วก็แปะเข้าไปนะครับ ทีนี้อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอ ทำสายกับ ยึดกล่องนะครับโอเคเดี๋ยวผมเจาะรู หาทางสายเข้าก่อนนะครับ สายน่าจะเข้าทางนี้นะฮะ มันมีรอยบากไว้แล้วหรือทางนี้ก็ได้นะ ที่ขอบตรงนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวมาทำกันต่อนะครับอันนี้วางไว้ก่อน เจ้าตัวนี้ เราจะยึดน็อตลงไปนะครับ ในนี้4อันนะครับ เดี๋ยวจะหาทางเข้า ให้สายก่อนว่าทางไหนเหมาะสมที่สุด ผมจะเข้าฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาร์กก่อน โอเค นี่ผมเอาเข้าฝั่งนี้นะ มาร์กไปแล้วนะ ทำ mark ไว้นิดนึงนะฮะฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวไป บาก แกะเอาสายเข้านะฮะ โอเค ลบคมนิดนึง เดี๋ยวบาดสาย ได้ครับ เอาละครับเมื่อเราทำที่ใส่ เอาสายมาใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะทำการ ยึด ไอตัวบล็อกกับ ไอ ตัว ไม้นะครับเดี๋ยวผมจะยึดบล็อกกับไม้นะฮะ สายพอจะโอเคอยู่นะโอเค โอเค เราสายเข้าก่อนนะครับ เอาสายมาเข้าก่อน โอเค ลองขันให้แน่น พอดีเลยครับ นี่ ทะลุไม้พอดี แข็งแรงนะฮะแข็งแรงทนทาน ทีนี้ก็ เอาสายมาใส่นะครับ เดี๋ยวปอกสายออกนะแล้วก็มาใส่ใน2อันนี้นะฮะนี่2อันนี้นะฮะ นี่ลองดึงดูนะฮะถ้าไม่หลุดก็โอเค นี่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วล่ะ แน่นดีนะฮะ โอเคทีนี้เราก็เอามาประกอบกลับกันนะครับ ดึงกลับมา ก่อนอื่นก็ต้องระวัง พวกเศษสายนะที่อยู่ในบล็อกนี้ต้องดูให้ดีนะฮะว่า มันมี หลุดอยู่บ้างหรือเปล่านะฮะอันตรายนะครับต้องดูให้เรียบร้อยนะฮะก่อนที่จะปิดบล็อกหรือดูอะไรนะฮะ นี้เรามาดูวงจรก่อนว่าถูกไหมนะฮะอันนี้ไฟมานะครับ เข้าปลั๊กนะครับแล้วก็ปลั๊ก จากปลั๊ก สาย นิวตันนะฮะก็วิ่งเข้ามาที่สายนิวตันของตัว USB Charger นะฮะส่วนสายลายเนี่ย ก็มาผ่านสวิตช์นะฮะแล้วก็มาเข้าที่ ตัว USB Charger นะฮะ ส่วนสองตัวนี้ก็มีปัญหาอะไรนะ เราก็ปิดนะฮะ ปิดลงไปประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ปิดสนิทไหม นี่ฮะ ก่อนหลังจากนี้ก่อนจะปิดเราก็มาขัน น็อต ให้เรียบร้อยนะฮะยังไม่แน่นนะ ช่วยล็อกสายไปในตัวด้วยนะฮะ ฝั่งนี้โอเคแน่นแล้ว ดึงไม่หลุดแล้ว โอเคทีนี้เราก็ยึดน็อต ตัว ฝากรอบนะฮะ มีน็อตอยู่4ตัวเห็นไหมครับ1 2นี่ ตัวหายไปไหนซะแล้ว สุดท้ายก็ฝาปิดนะฮะ ทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับฝั่งนี้นะปึ๊บปึ๊บ ยังเหลือ ทำ เต้าเสียบนะครับ เต้าเสียบนะครับอันนี้เก็บไว้ก่อนนะฮะมาทำฝั่งนี้ต่อ นะครับตอนนี้ผมจะใส่สายนี้นะครับแต่ว่าเผอิญว่ามัน ใส่แล้วมันไม่ได้นะฮะมันไม่ปลอดภัยนะครับเพราะสายไอ้ตัวนี้มันเล็กนะฮะ มันใส่สายไม่ค่อยดีนะฮะผมเลยว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะฮะ นี่ฮะ ดูจะมีความปลอดภัยมากกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวผมถอดไอ้ของนี้ที่ใส่ไปออกนะฮะแล้วก็ใส่นี้ใหม่เข้าไปนะครับ นี่จะใหญ่กว่านะฮะ สามารถที่จะ ใส่สายได้เยอะกว่านะครับ พันออกมาดู เห็นไหมครับ มันจะมีพื้นที่ให้ม้วนสายนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่สายกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่สายไปทางนี้นะก่อนนะฮะ อันนี้ถอดออกก่อน เอาละครับตอนนี้หลังจากที่เราใส่สายเสร็จนะครับ เราก็จะมาเช็คดูก่อนนะครับว่า มันช็อตมันอะไรหรือเปล่านะครับ เราใช้มัลติมิเตอร์นะครับ โอเค ผมจะตั้งแรง คูณ1นะฮะเพื่อเช็คสายนะครับ ไฟมันจะติดนะฮะ ถ้ามันช็อตแสดงว่าติดนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเช็คสายไอ้นี้ก่อนนะฮะ โอเค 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 ทีนี้เช็คสาย ถ้าขึ้นมันต้องขึ้นครั้งไว้นี่ครับ สายนี้ต้องมาขึ้นฝั่งนี้โอเคแสดงว่าไม่ช็อตนะครับแบบนี้ ใช้งานได้นะครับทีนี้เราก็จะประกอบไอ้ตัวนี้กลับนะฮะ มิเตอร์แบบนี้แบบเข็มถ้าใช้เสร็จก็ ให้เลื่อนกลับไปตั้งไว้ที่ off แล้วก็ได้นะฮะหรือไม่ก็ตั้งไว้ที่ 1,000 โวลต์ AC นะฮะเผื่อว่าใครเอาไปเล่นแล้วไม่ใช้ไม่เป็นนะฮะ มันจะได้ไม่พังนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ดึงดูนะฮะแน่นดีแล้วก็ ปิดฝาได้เลยมันจะมีล็อกน็อตอยู่นะฮะ3รู หมุนเข้าไป ทีนี้มันมีคลิกอยู่นิดๆหน่อยๆนะฮะ นี่ฮะมันจะมี mark อยู่ตรงนี้นะ ตรงละ มันจะมี mark อยู่ตรงนี้นะฮะ ให้ mark นี้เข้าหว่างระหว่างไอตัว น็อต2รูนี้นะฮะมันจะใส่ได้พอดีนะครับ มันจะตำแหน่งมันจะไม่เท่ากันนะระหว่างตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเท่าตรงนี้แต่จะแคบกว่าตรงนี้นิดนึงนะฮะ ให้อันที่แคบอยู่ระหว่าง mark ตรงนี้นะครับมันก็จะใส่ลงพอดีนะฮะ โอเค เดี๋ยวขันน็อตให้แน่น พอดีแบตจะหมดด้วยฮะ รัดสายให้แน่นนะครับ โอเคทีนี้ก็แข็งแรงครับ เทสอีกทีหนึ่ง นะฮะ ลองเทสอีกรอบหนึ่ง โอเคได้ โอเค โอเค ได้แล้วครับเดี๋ยวลองเอาไปเทสไอตัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันทีครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ ทำเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ผมต่อสาย อีกฝั่งเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันดูนะฮะ เทสโดยการ วัดไฟนะฮะ ไม่วัดไฟนะฮะตั้งแรง250 โวลต์นะฮะ AC นะครับ เรามาวัดดูนะฮะว่า ไฟมาหรือยังโอเค เห็นไหมฮะเดี๋ยวนะฮะ มีไฟมาแล้วนะฮะ220 กว่าโวลต์นะครับนี่ฮะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะฮะทีนี้ เรามาดู ทดลองด้วยกัน ใช้สายชาร์จแบบนี้ดูนะฮะ กำลังชาร์จนะฮะเห็นไหมครับ เอาละ ถอดออก ทีนี้เรามาลองเดี๋ยวผมปิดได้ก่อนนะครับ มาลองเสียบ สายชาร์จตัวนี้นะฮะทีนี้ผม จะลองเปิดชาร์จไฟดูนะฮะนี่เห็นไหมครับ ชาร์จได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเผื่อใครจะเอาไปปรับเปลี่ยนที่บ้านนะครับ อาจจะไปรื้อบล็อกเก่าออกนะที่เป็นปลั๊กไฟธรรมดานะอาจจะใส่อันนี้สักชุดหนึ่งนะครับ เผื่อไว้ใช้งานนะไม่ต้องหาสายชาร์จมีแค่ สายเส้นนี้ก็พอบางทีเราลืมไอ้ตัวนี้นะฮะ ก็ใช้ตัวนี้ แทนนะฮะ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดนะฮะถ้าไม่ใช้ก็ปิด เห็นไหมฮะ ไม่ทำงานแล้ว พอเราจะใช้เราก็กดเปิดนะฮะกำลังชาร์จ โอเคคลิปนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ